สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Seven Wonder รายการที่จะมาบอก เจ็ด ข้อเด่นและก็ เจ็ด ข้อดีของสินค้าที่อยู่ในร้าน Studio เซเว่น เรามาพร้อมกับการรีวิวลำโพงบลูทูธจากแบรนด์ Audio Pro รุ่น Addon T3+ Plus รุ่นนี้เนี่ยได้รับรางวัลเสียงคุณภาพ น้องเล็กสุดในตระกูล Addon แต่คุณภาพไม่เล็กเลยแม้แต่นิดเดียว รวมถึงยังเป็นลำโพงที่มีเอกลักษณ์ในการดีไซน์ที่ไม่ซ้ำใคร และที่สำคัญเลยวันนี้เนี่ยผมได้เอาสีใหม่ที่เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆและเป็น product ที่ Limited Edition อีกด้วย จะเป็นยังไงจะสวยแค่ไหนและลำโพงจะดียังไง ไม่รอช้าไปพบกันเลยกับ เจ็ด สิ่งมหัศจรรย์ของลำโพงบลูทูธ Audio Pro รุ่น Addon T3+ Plus ข้อที่ หนึ่ง ดีไซน์หรูหรามินิมอลเป็นเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร ต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเราได้สีใหม่ที่เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลย นั่นก็คือสีเลมอนสวยมาก ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นรุ่น Limited Edition ด้วยที่เพิ่งออกมา และมีขายเฉพาะบางร้านเท่านั้น โดยลำโพงตัวนี้มีเอกลักษณ์ที่ค่อนข้างจะออกไปทางมินิมอลมีความหรูหราแล้วก็หน้าตาเนี่ยไม่ซ้ำใคร รวมถึงเจ้าตัวนี้ยังเป็นเฟอร์นิเจอร์สำหรับบ้านหรือคอนโดได้อีกด้วย ซึ่งมาในรูปทรงของวิทยุทรานซิสเตอร์โดยดีไซน์เนี่ยก็ไม่ได้ดูเล็กหรือว่าใหญ่ไปขนาดกำลังพอดีตั้งอยู่ในห้องห้องนึงหรือว่าตั้งอยู่ในคอนโดอย่างเงี้ยกำลังดูดีเลยแหละครับมาดูกันที่ด้านวัสดุใช้เป็นโลหะเคลือบสีเนื้อ matte จับลงไปเนี่ยเป็นผิวด้าน ซึ่งงานค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆ ไม่มีการเลอะของสีอะไรแต่อย่างใดเลย แล้วก็ด้านหน้าเขาจะดีไซน์ลำโพงที่แอบมีความแบบน่ารักน่ารักเขาก็จะดีไซน์ลำโพงแบบเป็นดอกเล็ก สอง ดอก แล้วก็ดอกใหญ่ด้านล่างดอกหนึ่งแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นช่องขับเบสรวมถึงสายเสียบชาร์จไฟ แล้วก็ช่อง ยู เอส บี รวมถึง เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า ตัวนี้ก็ให้มาด้วยเช่นเดียวกัน และต้องบอกว่าเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวฐานตั้งด้านหน้า สอง ด้านจะมียางที่ใหญ่กว่าด้านหลัง เพราะว่าเวลาที่เราวางใช้งานลำโพงตัวนี้ตัวลำโพงจะมีการแหงนองศาขึ้นทำให้เวลาที่เราฟังเพลงเพลงที่ออกมาค่อนข้างที่จะพุ่งตรงขึ้นไปได้ดีเลยแหละครับสำหรับด้านบนก็มีแผงควบคุมฟังก์ชันต่างๆ โดยบริเวณแผงควบคุมเขามีการใช้สีทองมาตัดกับตัว body ของตัวลำโพงก็ดูพรีเมียมมากๆเลย ส่วนข้อดีอีกอย่างหนึ่งของลำโพงตัวนี้คือหูหิ้วหนัง แล้วบริเวณตัวหูหิ้วหนังก็จะมีชื่อแบรนด์ของ Audio Pro ติดอยู่ด้วย ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างดีและเป็นสายหนังแท้ด้วยนะ พกพาไปไหนมาไหนสะดวกสบาย อย่างเช่นเราฟังเพลงอยู่อีกห้องนึงทำกับข้าวอยู่ก็ยกไปฟังเพลงได้ พอทำกับข้าวเสร็จเราจะขับไปทำงานก็ยกลำโพงตัวนี้กลับไปทำงานในห้องได้ โดยรวมแล้วลำโพงตัวนี้เป็นลำโพงที่ค่อนข้างที่จะดึงดูดสายตามากๆ โดยเฉพาะสีเลมอนสวยสะดุดตาจริงๆ และดีไซน์ก็ดูหรูหรามินิมอลเป็นเฟอร์นิเจอร์ในบ้านได้ และก็ยังพกพาสะดวกสบายอีกด้วยครับ สอง เชื่อมต่อได้ง่ายๆ ผ่านระบบบลูทูธ สี่จุดศูนย์ สำหรับการเชื่อมต่อของลำโพงตัวนี้เนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อได้ง่ายๆ ชื่อบลูทูธของเขาก็คือ Audio Pro T3+ Plus ในการเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงจาก YouTube หรือว่าการดูหนังผ่าน Netflix หรือว่าการดูหนังผ่านเว็บต่างๆ ก็สามารถทำได้แบบไม่มีอาการ delay เสียงตรงสำหรับระยะการใช้งานเนื่องจากเป็นบลูทูธ สี่จุดศูนย์ อาจจะไม่ได้มีระยะการใช้งานที่ไกลมากนัก เหมาะสำหรับการใช้งานในคอนโด หรือว่าในห้องห้องหนึ่งในบ้านของเรานั่นเองแหละครับ ข้อที่ สาม แบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานอึดถึกทน ต้องบอกว่านี่ก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของลำโพงตัวนี้เรื่องแบตเตอรี่การใช้งาน ถ้าเราใช้งานในระดับเสียง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องถึง สิบสอง ชั่วโมง แต่ทีเด็ดไปมากกว่านั้นเมื่อเราใช้งานในระดับความดัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะสามารถใช้งานลำโพงตัวนี้ได้นานสูงสุดถึง สามสิบ ชั่วโมง สามารถรองรับการใช้งานตลอดทั้งวันได้อย่างแน่นอน แล้วก็สามารถเคลื่อนย้ายไปยังสถานที่ต่างๆ ในการใช้งานของลำโพงตัวนี้ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าแบตเตอรี่เนี่ยจะหมดกลางคันเลยเลยครับ ข้อที่ สี่ สามารถเป็น power bank ชาร์จแบตเตอรี่ได้อีกด้วย อย่างที่ผมบอกไปในข้อสามว่าลำโพงตัวนี้มีจุดเด่นในเรื่องของแบตเตอรี่ เพราะฉะนั้นลำโพงตัวนี้ก็ยังสามารถชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ของคุณได้อีกด้วย เป็นทั้งลำโพง เป็นทั้งเฟอร์นิเจอร์ในบ้านในคอนโด และยังเป็น power bank ให้คุณในเวลาฉุกเฉินได้อีกด้วย ข้อที่ ห้า ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยาก ด้านการใช้งานของลำโพงตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้ใช้งานยากอะไรเลย ออกจะใช้งานง่ายด้วยซ้ำไป โดยพื้นฐานของลำโพงตัวนี้เขาไม่ได้มีปุ่มปรับ อี คิว แต่อย่างใด เพราะว่าเสียงของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้ว ซึ่งแผงควบคุมต่างๆ ก็จะมีปุ่มครบหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม power หรือจะเป็นปุ่ม pairing ปุ่ม Bluetooth ปุ่ม เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า ด้านบนของปุ่ม สอง ปุ่มนี้ก็จะมีไฟสถานะบอกอยู่ด้วย ถ้าคุณใช้งาน เอ ยู เอ็กซ์ หรือ Bluetooth อยู่ ก็จะมีไฟสถานะของฟังก์ชันนั้นขึ้นเตือนอยู่ด้านบน ถัดมาก็จะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ และบริเวณบนปุ่ม power ก็จะมีไฟสถานะของแบตเตอรี่บอกอยู่เหมือนกันทั้ง สาม จุด ซึ่งถ้าคุณใช้แบตเตอรี่เต็มไฟทั้ง สาม จุดก็จะขึ้นโฟทั้ง สาม จุดเลยแหละครับ ข้อที่ หก มีให้เลือกหลายสี ในตอนแรกสีที่ออกมาก่อนจะมีทั้งหมด หก สี ได้แก่สีขาว สีเทา สีดำ สีส้ม สีเขียว และก็สีชมพู และสีสุดท้ายที่เพิ่งออกมาใหม่สดๆร้อนๆเลย ก็คือสีเลมอน และต้องบอกว่าสีนี้เนี่ยเป็นสีที่ Limited Edition อีกด้วย มีไม่กี่ตัวในไทย และก็มีขายแค่เฉพาะบางร้านเท่านั้นด้วย ต้องบอกกันหน่อยนะว่าราคาค่อนข้างที่จะต่างกันกับ หก สีที่ออกมาในตอนแรก แต่ราคาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปพูดกันในช่วงท้ายคลิปครับ ข้อที่ เจ็ด ได้รับรางวัลเสียงคุณภาพ ตัวเล็กแต่คุณภาพไม่เล็กตามตัว ลำโพงตัวนี้ให้ tweeter สามจุดสี่ นิ้วมา สอง ตัว และก็ให้วูฟเฟอร์ สามจุดห้า นิ้วมา หนึ่ง ตัว และกำลังขับอยู่ที่ หกสิบถึงสองหมื่น เฮิรตซ์เลยทีเดียว เรื่องคุณภาพเสียงจุดเด่นของลำโพงตัวนี้เนี่ยจะให้ไปทางเสียงกลางที่มีความคมชัดมากๆ ในเรื่องของเสียงดนตรี แล้วก็เสียงร้อง เสียงร้องเด่นออกมาด้านหน้า ถูก support ด้วยเครื่องดนตรีที่มีความชัดเช่นเดียวกันสำหรับเสียงเบสผมต้องบอกว่าทำได้ดีประมาณหนึ่งไม่ใช่เบสที่หนักตุ้มต้ามอะไร หรือว่ามีมวลมากขนาดนั้น แต่ต้องบอกว่าตัวเบสทำออกมาได้ฟังสนุกและไม่ขี้เหร่เลย และในเรื่องของ range เสียงตัวนี้เวทีเสียงค่อนข้างกว้างพอสมควร ต้องบอกเลยคุณภาพเสียงโดยรวมแล้วเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว สามารถฟังเพลงได้หลากหลายแนว และสามารถฟังเพลงได้เรื่อยๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นแนวใดแนวหนึ่ง ซึ่งใครที่เสพติดการฟังเพลงตลอดเวลา ผมว่าตัวนี้คุณเหมาะมากๆเลย ซื้อไปรับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ และราคาของ Audio Pro T สาม Plus เจ็ดพันเก้าร้อย บาท แต่สำหรับสีเลมอนที่เพิ่งออกมาใหม่ราคาอยู่ที่ แป แปดพันเก้าร้อย บาท และต้องบอกว่า Exclusive สุดๆ มีขายแค่เฉพาะบางร้านเท่านั้น ซึ่งต้องบอกว่าลำโพงจากแบรนด์ Audio Pro ตัวนี้เป็นแบรนด์จากทางสวีเดน และร้านที่มีขายก็จะเป็นร้าน บี บี Beyond the Box ก็จะมีขายที่สาขาเซ็นทรัลพลาซ่าพระรามสอง Studio เซเว่น จะมีขายที่ห้างเมกะบางนาสำหรับร้าน บี Play ก็จะมีขายที่อยุธยาพาร์ค แล้วก็ บี Play ที่สาขาเซ็นทรัลพลาซ่าพิษณุโลก จะมีขายแค่สาขาที่เราพูดมาเท่านั้นนะครับ ใครที่บ้านใกล้สาขาไหน อยากจะลองจับตัวจริง อยากจะลองฟังเสียงตัวจริงดู ก็ลองไปสาขาใกล้บ้านท่านนะครับสำหรับออนไลน์ก็จะมีขายที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ็น เอ็น ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ลองคลิกกันเข้าไปดูได้ว่ามีสีอะไรบ้าง แล้วเลือกซื้อผ่านออนไลน์ได้เลยทันทีครับ สรุปนะครับ ใครที่กำลังหาลำโพงบลูทูธที่มีเอกลักษณ์ในเรื่องของดีไซน์หรูหรามินิมอลไม่ซ้ำใคร และคุณภาพเสียงที่ดี เป็นลำโพงนำเข้าอย่างแท้จริง และยังเป็นเฟอร์นิเจอร์ในบ้านหรือคอนโดให้คุณได้อีกด้วย Audio Pro Addon T3+ ตัวนี้ผมเชื่อเลยครับว่าตอบโจทย์หลาย ๆ คนอย่างแน่นอน วันนี้ Seven Wonder หมดเวลาลงแล้วครับ พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ